กัมพูชาพลิกลิ้นค่ะเหยียบย่ำเกียรติทหารไทยแท้หน้าด้านๆแอบยัดข้อตกลงเพิ่มไม่เห็นหัวประเทศไทย พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้เดินทางไปยังจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อพบปะหารือกับพลเอกเมาโซพัน ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา และคณะฝ่ายกัมพูชาในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เวลาบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ โดยพลตรีวินไทยสุวารีนะคะ โฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยว่าเป็นการพบปะเจรจาต่อเนื่อง หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาได้พูดคุยผ่านทางระบบ วี ที ซี เมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม โดยผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียกำลังพลจากเหตุการณ์ปะทะ และยังเน้นย้ำถึงการให้ความสำคัญต่อเจตนารมณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศที่ต้องการให้มีการเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งพร้อมแสดงจุดยืนสนับสนุนการพูดคุยเจรจาด้วยสันติวิธีในการหาข้อตกลงร่วมกันและขอยืนยันว่าจะไม่มีการรุกรานอธิปไตยหรือการหยิบยกประเด็นข้อขัดแย้งในอธิปไตยของกัมพูชาโดยเด็ดขาด การเจรจาครั้งนี้จะส่งผลดีต่อประชาชนของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ ส่วนกรณีข้อขัดแย้งบริเวณช่องบกกองทัพบกไทยและกัมพูชามีความเห็นร่วมกันในการใช้กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม ซึ่งเป็นกลไกในระดับรัฐบาลในการเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวซึ่งผลการประชุม เจ บี ซี คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในอีกสองสัปดาห์ค่ะ โดยปัจจุบันกำลังทั้งสองฝ่ายที่เคยปะทะได้เคลื่อนออกจากพื้นที่แล้วถือเป็นการคลี่คลายความตึงเครียดระหว่างกันทั้งสองฝ่ายยังมีความเห็นพ้องในการใช้กลไกคณะกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณชายแดน เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยที่อาจค้างคาและส่งเสริมกลไก เจ บี ซี ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นอกจากนี้ค่ะผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายได้ระบุว่าจะกำกับดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัด โดยผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาย้ำว่าในส่วนของกัมพูชาหากมีผู้ใดฝ่าฝืนข้อตกลงที่ได้ร่วมกันวางไว้ในวันนี้จะดำเนินการย้ายกำลังพลออกจากพื้นที่ทันทีและยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาสามารถควบคุมและสั่งการหน่วยงานทุกหน่วยได้อย่างเด็ดขาด การพบปะเจรจาระหว่างผู้บัญชาการทหารบกไทยและกัมพูชาในครั้งนี้บรรยากาศการพูดคุยเป็นไปด้วยดีสามารถบรรลุข้อตกลงในการถอนกำลังออกจากพื้นที่ขัดแย้งและคงกำลังอยู่ในที่ตั้งเดิมซึ่งก็รอผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ในระหว่างนี้ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายจะกำกับดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัดโดยกองทัพบกจะยังคงติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิดและเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานด้านต่างๆเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนต่อไป สำหรับการประชุมใช้เวลาจำนวน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ โดยมีข้อสรุปร่วมกันดังนี้ หนึ่ง ให้ทั้งสองฝ่ายการแก้ไขปัญหาเป็นครั้งนี้ผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ซึ่งจะจัดขึ้นภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ สอง ให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในจุดที่เหมาะสมลดการเผชิญหน้า สาม ให้รักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศให้ใช้ความอดทนอดกลั้น แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ทางกลาโหมของเขมรค่ะได้พลิกลิ้นอีกรอบแล้ว เขมรเนี่ยเชื่อถือไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะจากข้อตกลงสามข้อเนี่ยอยู่ดีๆก็มีข้อสี่งอกขึ้นมาจากแถลงการของทางกองทัพบกกัมพูชาค่ะ โดยเนื้อหาของแถลงการบอกว่าข้อหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ผ่านกลไกที่มีอยู่ทั้งหมดเช่น คณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี คณะกรรมการเขตแดนทั่วไปกัมพูชาไทยหรือว่า จี บี ซี และบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าโดยการวัดและกำหนดเขตแดนทางบกกัมพูชาไทย เพื่อให้เขตแดนของทั้งสองประเทศกลายเป็นเขตแดนแห่งสันติภาพ มิตรภาพ ความร่วมมือและการพัฒนา สอง ทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินการจัดการสถานการณ์ตามที่เป็นอยู่ อดทนและแก้ไขปัญหาทั้งหมด ผ่านคณะกรรมการชายแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี ที่จะจัดขึ้นในอีก สองหรือสาม สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศ ข้อสาม ฝ่ายกัมพูชาเรียกร้องให้มีการเคารพซึ่งกันและกันในอำนาจอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดน เพื่อหลีกเลี่ยงการสู้รบเช่นเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมและข้อสี่ค่ะ ฝ่ายกัมพูชาจะไม่ถอยหรือยืนหยัดโดยปราศจากอาวุธในจุดที่เกิดความขัดแย้ง เนื่องจากนั่นคือจุดที่ฝ่ายกัมพูชาได้ยืนหยัดมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าโดยการวัดและกำหนดเขตแดนทางบก ระหว่างกัมพูชาและไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ต้องบอกว่าเขมรเนี่ยเชื่อถือไม่ได้นะคะ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน เรียกว่าไม่ตรงกับข้อตกลงที่ออกสื่อไปก่อนหน้า แบบนี้ส่งสัญญาณพร้อมปะทะเต็มที่แน่นอนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม